ลูกไส้บ่กินเพียครับ
รายการของจ่อยนี้อาจมีภาพและเนื้อหาเกือบม่วนเกือบฮาน่า
เอาจักหาหกหน่วยหกหน่วยนะครับ
แปดหน่วย
ค้นหาโปรดเข้ามาดูหลายๆติดตามแน่เด้อสุมเจ้า
แปดหน่วย แปดหน่วยนี่ <laughs> ปะโถ สวัสดีครับพบกับผมจ่อยซอดแจ้งนะครับ มื้อนี้ ผมสิพาทุกคนมาขุดปูอยู่ซีเรียนครับคนละไม้เลยครับมองนะครับมองนั้นดินแก้นมาครับ มองนี่ก็ดินพ่อฟางอยู่ ข้างเทิงแต่ข้างล่างนี่โคตรแก่นเงี้ยเลยครับมันบ่แม่นย่ามขุดปูเนาะ แต่บ่เอาหลายจักสิบตัวว่าท่านแล้วแล้วก็สิว่าไปหาว่านแหกิน เขานอกบ้านบรรยากาศกับน้องตังมื้อนี้เบิ่งเด้อครับว่าสิเป็นจังได ผมสิเป็นสายโม้คือเก่ามาหรือสิเป็นเน้นร่วมกิจกรรมไม่เน้นผลลัพธ์ บ่เอาหลายครับขุดเท่านี้งองๆแงกๆไปนี่นะครับแต่ผมเอาจริงนะ ระดับจอยไทยเร็วจริงรับรอง <laughs> หวาน เดี๋ยวผมกำลังขุดอยู่ครับหู้หนึงนี่ เดี๋ยวเบิ้งนะครับแต่มันได้ผมจะทายให้เบิ้งถ้าบ่ได้ผมจะบ่ทายให้เบิ้งผมจะอายไปละขุดเฮา <laughs> มีรุ่นมีรุ่น เอาละเด้อ เป็นไดยาว่าโธ่ สิบตัว ทำนี่พอแล้ว โธ่หายักสามหูนี่ตัวนี้ ถ้าได้คำตัว เศร้าสปอร์ตไลท์มาขุดกันเลยตัวปูซื่อ แต่มันมือนี่
นี่ หูหนึ่งนี่นี่ไว้หน่อย
แล้ว
น่า น้อย
ว้ายรุ่นนี้ละพอดี กำลังเป็นสาวตัวนี้กับปูกำลังเป็นสาว ไปหาบ้านแฮมันปูพอแล้ว เอาสิบตัวพอ ซ้ำนี่ก็เหลือแล้วซ้ำได้กินนั่น กินหลายๆมันที่ดับ ระดับที่ห้องนี่ <laughs> ปูเอ้ยเสียงตับเสียงปอดปะตังขี้ยอดสิมาขุดเอาเมือง
เฮ้ย
<laughs> เนาะ บ่ทันได้วานอยู่ ได้ไหมแล้ว
ป่าไม้
เบิ่งนะครับวานแหงหมองนี้บ่เคยวานนี่ สะพานบ้านข้อเรียบบอกเขาเอิ้น เสียแรกนี่นี่ แต่อีขาวผมไม่ได้ผิดหวังหรอกอีขาวผม
อีฟ้า
ฮะ
อีฟ้าไม่นี่ขาว
คือบ่อนอีแก้วน้ำเลิกบ่เลิกบ่รู้เด้
ยังจับสายเป็นใดไว้นำเด้อ
อันนี้ไม่นี่ ปิดจอบเลยในห้องนี่
ปอโท เลิกเลิกแล้ว เฮ้ยบ่ค่อยเลิกเว้ย บ่เลิกบ่เลิก
แห่ร้อยให้ตัง
ปาด ได้พักอีโตครับ
แห่ร้อย ถือพระอิโต โอ้ยถือเหอะเฮ้ นี่บุก โอ้ยมีป่าวเนาะถือเหอะพักเนี่ย บาแรกบาแรกล่างแฮ บาแรกล่างแฮ บาแรกบ่นับ
เฮ้ยมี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 
โอ้ยมีเสย
เฮ้ย เฮ้ยมีอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ยอีขาวไปเฮ็ดผิดหวังเลย น่า
ไอ้หล่นแล้วเอาเอาไปใส่ไว้ตรงนี้เลยเนาะ
ฮะ
ง่ายหมองง่ายหมองบ่คือบ่คือ
หางานเนาะ ผมสิพาเบิ่งการว่านแหแบบท่าที่สวยเบิ่งจังไง โอ้ยเมื่อวานดู ปลาก็ได้อยู่ด้วยครับแต่บ่ฟ้าบอกว่ามันปลาอีหยังรอรับชมนะระดับจ้อยแล้ว บ่เฮ็ดให้ เอฟ ซี ผิดหวังอยู่แล้วจ้อยนะ ซ้ำปลาเนาะลงน้ำกินปลาเข้าป่ากินเห็ด <laughs> รอรับชมนะครับว่าจ้อยได้ปลาอีหยัง รับรอง เซอร์ไพรส์ ลงน้ำกินปลาเข้าป่ากินเห็ด <laughs> แม่นว่าต่างเฮา
แม่นอยู่
จากเปอร์เซ็นต์เฮาระดับจ้อยแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์สายโม่อันบ่
แม่นอยู่
เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งแล้วแม่ไปปิ้งปลายังสู้กิน รอรับชมรอรับชมว่าผิดหวังครับสำหรับจอย ขอแต่อย่าหวังแต่คุณหวังคุณจะผิดหวัง <laughs> ไปฮะ ลองอยู่ปลา ช่วงนี้กำลังจีปูครับกับลูกไส้นะ อยู่ซีเรียนนี่สุกแล้ว นี่สุกข้างหลายเป็นพยาธิ อยู่ซีเรียนบรรยากาศดีมากนะ เนี่ยเห็นปั๊มบ่ครับนี่เห็นปั๊มแล้วก็มีสะพานลอยอยู่นี่โอ้วิวดีเลย หมองผมมาใส่หนูเที่ยวกวนหมองแตดแตนตอนลูกไส้นะครับ ก็เลยมาขุดปูเห็นขวยปูมันหลายแล้วมาขุดปู ขุดปูแล้วแล้วก็ติดกระเทือนพวกก็เลย ไปบ้านแหนำเจ้าน้อยกำลังติดปิ้งปลาแล้วล่ะ อยากจะบอกอยู่ว่าลืม เมียดมา <laughs> มันมีมี ที่ปิ้งปลาอย่างนี้ยังงงอยู่เดี๋ยวปลาอย่างนี้ที่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับว่าผมรับรองมันนี่ผู้ใดเห็นก็ต้องว้าวว้าวว้าว ดังไฟอยู่นี่มันเป็นทานงามเลย จริงแล้วอยากไป ไอ้ดังอยู่ทงหน้าอยู่ในไอ้ทงอยู่ในแต่ว่า ช่วงนี้ ใบตองมันห่าวครับ ไฟมันลามไงก็เลยบ่อยากลงไปข้างล่างเฮ็ดอยู่เทิงๆเอานี่แหละ เอาวิวบรรยากาศมาฝากครับ ผู้ใดไปอยู่กวางอยู่ไกลนี่ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเห็นคลิปนี้ บ่ต้องอยากมานะครับเพราะว่า <laughs> มันลำบาก <laughs> มันหากินยากอยู่เด้ สำหรับผมนะหากินยากแต่ผู้อื่นเขาอาจจะหากินง่ายดอกเพราะว่าผมมือสมัครเล่น <laughs> เอาติดตามครับกีปูก็สุกกันครับ โอ้เริ่มสุกแล้วสุกแล้ว บอกกินลายยามันดับเอาสิบตัวพอแล้วมื้อนี้ มืดอือคือ เอ๊ะตำบักหุ่งตำบักหุ่ง โอ้ลงทุนขนาดนี้คลิปนี้ ว้าวว้าวถั่วสร้างบรรยากาศอีดีเด้ ลูกไส้บ่กินเพียครับ เอาจักหาหกหน่วยหกหน่วยนะครับ
แปดหน่วย
แปดหน่วยแปดหน่วยนี่ <laughs> ปะโถ โอ้ยนะเทคนิคการตำ ตำแบบคลุกคลิก ตำหุ่งตำหุ่ง ฟังแต่เสียงก็รู้แล้วว่าความชำนาญในระดับเลด ระดับเชฟ มาสเตอร์เชฟ ถ้าเบิ่งตอนมันแล้วดีกว่า <laughs> วับ <laughs> ผมอยากสิบอกว่าบ่ได้เอามีดมา
เอาพ่อไอ้เด้ปูเขาบอกไปปิ้ง
ไม่ระดับเฮาจะไม่กินปูดองนี่ครับ กระเชฟกระทะจอยไหม ปักนาวที่จังนี้นี่
อยากจะบอกอยู่
มาลืมอันนี้ปักนาวมาใส่มา
ไม่
ไอ้บอกลืมมา
อาวุธลับ ไป พ่ออาวุธลับพ่อ
ผมมักรสสมนะครับ
ปาดได้
ปาดบ่ได้กระ แท่งนะครับ ระดับจอยเนาะ เรียนลูกเสือมาจบแล้วเขาบ่ได้อย่างนี้ บีบ เป็นไง
เค็ม
เทคนิค น้ำปลาแดก ขายทั่วโลก อร่อยทั่วไทย โอ้ย ทำนี่ น้ำปลาบ่ต้องระดับห้อง ใส่เป็นห่อไปเลย <laughs> ชูรสบ่ใส่เห็น ไม่รับจอยบ่ใส่ รอชมรอชมทับพี่ไปใส่ห้อง เอาซิมนะครับ โถูระดับเชฟจอย เชฟจอยลอยเมนูซิมเลยฮะ บอกไปตามความจริงไม่ต้องตัว
เผ็ด
<laughs> สวัสดีบอกหกหน่วยมึงยิงเดียวแปดอยู่เพชรโดดเลยวะ มันนัวมันยังเล่นสวัสดีนี่ ขาดแซ่บ ขาดแซ่บยังไงมอขาด ในการ พัก เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกอีกหน่อยนึง
ไม่ หนามาแก้ไปยิน
มา
แก้ไปใส่
แก่เบิดละ
โอ้ย
เดี๋ยวตามตามนิดหน่อย รอชมมากินน้ำกันครับที่นี่ เดี๋ยว มาครับเรียบร้อยแล้วครับมากินข้าวทุกคนครับผม นี่นี่นี่มีกับข้าวตำบักฮุง บักโม่ปิ้งปลานี่นะครับปลามันไม่หวานมากครับลูกไส้ครับผม <laughs> เป็นไงเอาซิมปลาฝีมือพ่อได้เป็นไง
แซ่บ
<laughs> แซ่บแต่ใส่หัวมากินข้าวครับโอ้บรรยากาศดีเลยครับมันมืดจริงๆเอ้า โอ้โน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 กล่องเอ้ยกล่องเอ้ยมามากินข้าวครับทุกคนอุ้ยคักคักคักบรรยากาศดีครับ ตำหุ่งกับพ่อได้อยู่เด้ แม่นฝีมือบ่ทอมาสเตอร์เชฟก็ได้กับพ่อได้กินอยู่ มาเว้าลายใหญ่ห่างคำแรกแหกมัน อืม ทู่มันดีครับโอ้ปลาทู่เสียเทนี่เสียดีด้วยครับ เสียเทบ้านไม้นะ <laughs> ก็เจ้าเปิดตลาดอยู่บรรลุ มากอะไรอยู่ของอยู่บรรลุนี่แหละแต่บ่คงซับยังไงนะ อืม อืมกระปูได้ทำไมล่ะกระปู ไว้ไปสิบตัวฮะ
ขี้โม่ ได้หกตัวนึง เฮ้ย
อืม
มันอยู่
มันมา
มันอยู่
มันมันมัน ขออนุญาตขออนุญาต เสียงรถแล่นทุราทุราดอยู่ ซีเล่นไม่เคยเงียบเหงานี่ ตอนสายไม่รถบ่หลายเลยครับตอนนี้รถหลายหลาย ลูกไส้เน้นปูอย่างเดียวเลย แม่นคลิปหน้าผมจะพาไปเฮ็ดอิหยังกับ ภาษาเบิ่งนะ <laughs> บ่แม่น ต้องติดตามนะครับ เฮ็ดด้วยใจนะ ผมตื่นมา มื้อนี้ตื่นค่ำหน่อย นัดลูกไปเที่ยงมาเด้ผมคำคุยผมน่ะแต่ตื่นตื่นสี่โมงแลง เฮ็ดคลิปไปนะครับ ผู้ทางไกลทางไกลเพื่อเขาเห็นคลิป เพื่อเขาคิดฮอดบ้านเพื่อเขาอยากมาอยู่บ้านเนี่ย บอกเฮ็ดง่ายยัง นะครับ ติดตามเลยนะครับใจแจ้งครับผม คอมเมนต์ให้ผมมีก็แรงอกแรงใจนะ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย พอกันคลิปหน้าครับผมจะไปให้เนี่ยจัดไป กับปูมันมัน ครับ กินแบบบ้านๆ <laughs> ไม่ได้จ้างโคโยตีมาอันนี้ไม่ได้จ้างเขาเกินนะครับ สาวเอ็นมา เด็กเอ็นมาขุดกระปูน้ำอยู่ รอคลิปมีเงินกัน <laughs> เอาเถอะผมเมียมาได้เมียผม เมียผมใจดีนะ จ้างเล็กเอ็นมาเลย ฟันเล็กๆของผมเนี่ย จ้างเล็กเอ็นมาขุดกระปู ผมเรียก งานมันกดเท่าไหร่ โอ้ มูอยู่ตลาดบรรลุเงินละสามบาทปานในเฮีย <laughs> หายใจนะครับ แซ่บปานนั้นได้ป่ะเนี่ย ฝีมือจอยเนาะแซ่บ มันแซ่บบักโง่ <laughs> ฝีมือจอยเลือก จะแซ่บอยู่
โอ้ย ลาเลือกเอง
โอ้ยนี่มีหนามีตามขอจะคลิปเนี้ย <laughs> แต่แซ่บอยู่แซ่บอยู่บรรยากาศได้เลย เผ็ดหรอก นึกว่าจะบ่เผ็ด นั่นกินยังแซ่บเลย ก็อาจจะปิดคลิปไปเลยแต่ว่ามันแซ่บเลยเดี๋ยวเก็บบรรยากาศเข้ามาแซ่บๆมาฝากพวกจอม ทำหุ้งคือต่ำแซ่บประมาณนี้มั้ย กินกับข้าวเกษตรอ่อน คำอีสานมาละคำเสนอคำว่าคุย คุยไม่ใช่คุยเขี่ยนะ คุย คุย คำตาเดือก <laughs> มันนี่ตายผมเลยนะ